สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงช่วงที่2นะชม สำหรับช่วงที่2จะพาคุณผู้ชมมา ขายชม เหมือนเดิมชมตอนนี้ก็ใกล้จะมืดชม โอ้โหแบบเมื่อกี้ก็ได้พักชม ช่วงที่1ชม เดี๋ยวช่วง2จะมาพาชมมาดูกันนะชม เมื่อกี้ก็ช่วงที่1ผมก็ได้ถ่ายไปแล้วชม นี่ครับผมบิดสันแน็คผมประธานบิดนะครับผมพาชมมาเก็บขวด EP 72นะช่วงที่2ก็EP 72ครับ อันนี้ก็เก็บไปนะผู้ชม ไปนะผู้ชม อู้ไปตรงเท้าไอ้เก่งนี่ผู้ชม ผมย้ำอีกทีว่านะครับช่วงนี้ผมจะตัดเป็น3ช่วงผู้ชม ผมจะใช้เป็นคลิป3ช่วงนะผู้ชมเพราะว่าช่วง5 โมงเนาะ แล้วก็6 โมง8 นาที9 นาทีประมาณ10 นาทีนะครับผมจะพาผู้ชมมาเก็บกันนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณ3ช่วงนะครับ ช่วงที่1นะครับช่วงแรกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บขยะมาประมาณหลายวันนะก็เลยแบบ ผมก็จะขอต่อเป็นช่วง แต่ละช่วงนะผมจะต่อไปนะครับผู้ชม ผมจะรีบถ่ายแล้วก็จะรีบ พักผู้ชม ต่อไปเราจะพักกินขนมปังแล้วก็ นมน้ำนมโรงเรียนเนาะ โอ้ นี่ดอก ดาวเรืองหรือเปล่าผมไม่รู้นะโอ้มามีสามารถนะ ผมก็จะพักเป็นช่วง ที่2เนี่ยมีคนมาผมก็เลยแบบ ตัดเป็นช่วง3ช่วงดีกว่าผมเพราะผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณหลายวันเนาะ เดี๋ยวพยายามไม่ได้ถ่ายหลายวันมัน มาจะนัดถ่ายวันนั้นก็โอ้ เกรงใจยิบหายเลยนะครับ ไหนวันไหนมันก็ลืมครับ ผมจะถ่ายเป็น3ช่วงเลยนะผู้ชม น่าจะเป็นอะไรผมยังไม่แน่ใจนะ มันคืออะไรผู้ชม โอ้แต่มันแตกด้านใต้สมมันแตกข้างๆนะเห็นไหม โอ้ นี่ก็ขายได้เหมือนกันนะแต่ ผมจะตัดเป็น3ช่วงตอนนี้สม เดี๋ยวผมถอดเสื้อถ่ายคลิปนะ ก็ขออภัยนิดหนึ่งนะในช่วงนี้ก็ ยุ่งยากนิดหนึ่งครับ ขี้เกียจนิดหนึ่งเพราะว่าในช่วงนี้ผมก็ ขี้เกียจมากสมขี้เกียจทำคลิปให้ชมได้ดูกัน นะครับมันจะถึงเป้าหมายผม เป้าหมายก็คือ EP 130นะครับให้ถึงให้ได้ผู้ชม บรรยากาศก็ใกล้จะมืดผู้ชมดูนะครับ รอบๆผู้ชม ไม่เหมือนครั้งที่แล้วผมพาผู้ชมไปถ่ายคลิปที่เมมประมาณตรงค่ำๆนะครับโอ้โคตรน่ากลัวนะครับ โคตรน่ากลัวแต่ว่าผมไม่ได้กลัวผีผู้ชม กลัวแต่ไม่ได้ กลัวแต่ผมไม่ได้กลัวแบบ จนแบบ หัวใจวายตายนะ กลัวแบบมันแค่ไม่กล้าเข้าใกล้ผมเลย บรรยากาศก็ให้ดูสมมันก็มืดนะครับ รอบๆสมก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะครับ สำหรับ EP หน้าจะพาผู้ชมมาถ่าย คลิปตัดต้นไม้หลังห้องน้ำนะครับ ผมตั้งใจมาหลายคลิปเลยสมหลาย EP แล้วนะ ตั้งใจมาว่าจะพาคุณผู้ชมมา ตัดแต่ว่าลืม มันมีธุระบ่อยนะครับ ครั้งต่อไปผมจะขอแก้ตัวนิดหนึ่งนะครับแก้ตัว เพราะว่าการแก้ตัวเราก็ จะทำตาม แฟนคลับทำตาม ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ ผมว่าผมปักหมุดไว้แต่ก่อนนะ ผมก็ได้ตัดลงประมาณนิดเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้ช่วงที่3หรือเปล่านะครับมันจะเริ่มมืดแล้วครับ มันมืดแล้วนะมันมืดมากครับตอนนี้ครับ คลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณ9นาทีครับ9นาทีนะครับคลิป ประมาณ9นาทีนะครับ9วินาทีนะ ดูหมาผมก็ แม่กินแต่ขยะนะครับ ผมก็จะ ปักไว้ว่าผมจะ สำหรับรอบที่3นะครับช่วงที่3เราก็จะเก็บแต่แก้วแต่ว่าแต่แก้วนะ หรือว่าพวกจอกน้ำนะครับ เพราะว่าขวดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับชม ช่วงที่1กับช่วงที่2จะพาชมเก็บ ขวดขยะนะครับ พวกกระดาษ ที่มันขายได้นะ เราพยายามอย่าไปเก็บ กล่องโฟมโดยเด็ดขาดนะ กล่องโฟมมันขายไม่ได้นะ ผมย้ำอีกทีว่าคลิปนี้จะ มีแค่9วิเท่านั้นนะครับ อาจจะมีแค่9วิเท่านั้น นะครับ มันจะมีกระดาษอยู่ตรงนี้นะครับผม จะเล่นเกมนะครับ ผมจะเล่นเกมนะครับว่า สมมติว่าผมจับได้ตัวไหนนะครับ ผมจับได้ตัวไหนนะครับ ที่มันมีอยู่วางนี้สม ผมจับได้หมานะครับ ผมก็ต้องเอาหมาไปขายนะครับ ถ้าผมจับได้ธงนะผมก็ต้องเอาธงไปไซส์นะครับ ผมก็ต้องเอาธงกลับบ้านด้วยนะครับ ถ้าจับได้ตัวไหนนะ จับได้ขวดจับได้ ลังนะครับจับได้กระดาษ ก็จะหยิบสิ่งนั้นอย่างเดียวนะครับ ได้อย่างเดียวนะผม ห้ามหยิบเฉพาะ ที่เป็นพวกขวดพวกอะไรให้หยิบเฉพาะกระดาษเท่านั้นนะครับ เพราะผมจับได้ขวดหนึ่งใบนะครับ ผมก็ต้องเก็บแต่ขวดเท่านั้นนะห้ามเก็บ จอกแล้วก็แก้วโดยเด็ดขาดนะครับ สมมติว่าผมจับได้ ขวดหนึ่งใบนะครับ ผมก็ต้องเก็บแต่ขวดต้องเก็บแต่ขวด ก็ต้องเก็บแต่ขวดพลาสติกแล้วก็ขวดแก้วนะครับ ห้ามเก็บขวดโดยเด็ดขาดนะครับผม โอเคสำหรับพิงก็ เราไปเล่นเกมกันดีกว่าเริ่มเกมกันดีกว่านะครับ ผมจับได้ตัวไหนนะผมเห็นตัวไหนผมจับไปนะครับ ผมจับได้แก้ว ผมก็ต้องเก็บแต่แก้วอย่างเดียวนะครับห้ามเก็บ แต่ขวดโดยเด็ดขาดนะ ผมเอาจริงเลยนะ ถ้าผมจับโดนขวดนั้นผมบอกให้ผมแพ้นะครับ มืดสมมืดนิดหนึ่งนะ ช่องที่2แล้วก็ช่องที่3นะอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับผมขอโทษขออภัยนิดหนึ่งนะมันก็มืดนิดหนึ่งดูนะน่ากลัวมากๆนะ ไม่น่ากลัวแต่ในกล้องนะครับในกล้องมันมืดนะครับแต่ว่าใน รอบๆผมมันสว่างนะครับมันสว่างแล้วก็ ทำให้เห็นตัวผม แบบเนียนนะนะผู้ชม ผมจับได้ ถุงผมก็ต้องเก็บถุงผมจับได้ ขยะผมก็ต้องเก็บขยะไปทิ้มนะสมไปทิ้มนะ ดูสมบรรยากาศก็มืดๆสม EP 72ก็ เก็บไปแล้วนะ นี่ก็ได้พาจะมาเก็บขวด EP 73นะ EP 73นะครับสมก็มืดนิดหนึ่งนะครับสม นะครับผู้ชมดูรอบๆโหแบบน่ากลัวมากๆสม คลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณ9นาทีนะครับสมประมาณ9นาทีนะ ผมจับได้แก้วผมจับได้จอกน้ำนะผมก็ต้องเก็บจอกน้ำมาวางไว้ตรงนี้นะครับสม ดูรอบๆนะครับรอบๆนะ ถ้าผมจับไม่ได้นะผมก็ต้องแพ้ไปนะครับ โอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมมีสาระผมประธานบิดนะนี่ก็ บ๊ายบายนะครับผม